ยังรักเธอ แต่รู้ไหมใจก็ท้อ ไม่รู้ว่าต้องรออีกนานถึงไหน ความทุ่มเทที่มี เมื่อไรจะเห็น ความดีสักครั้งทำให้เธอไปทุกอย่างเหมือนไม่เคยสนใจ เป็นได้แค่คนหนึ่งที่เฝ้าคิดถึงเธอตอนที่เหงา วันเวลาเท่าไรระยะก็เท่าเก่ายังห่างกันไกลเท่าเดิม อยากถามสักคำอีกแค่ไหน ต้องทำสักเท่าไร ถึงได้เข้าไป อยู่ในใจของเธออยากรู้ความรู้สึก ตอนนี้ มันฉันไม่มีที่อยู่ เป็นคนสำคัญอันดับสุดท้ายใช่ไหม เธอ ใจที่มันรักเธอ แค่อยากได้รักกลับมาสักครั้งฉันให้เธอแล้วทุกอย่างหมดทั้งตัวทั้งหัวใจ เป็นได้แค่คนหนึ่งที่เฝ้าคิดถึงเธอตอนที่เหงา วันเวลาเท่าไรระยะก็เท่าเก่า ยังห่างกันไกลเท่าเดิม อยากถามสักคำอีกแค่ไหน ต้องทำสักเท่าไร ถึงได้เข้าไป อยู่ในใจของเธออยากรู้ความรู้สึก ตอนนี้ มันฉันไม่มีที่อยู่ เป็นคนสำคัญอันดับสุดท้ายใช่ไหม เธอ อีกแค่ไหน ต้องทำสักเท่าไร ถึงได้เข้าไป อยู่ในใจของเธอ อยาก รู้ความรู้สึก ตอนนี้ มันฉันไม่มีที่อยู่ เป็นคนสำคัญอันดับสุดท้ายใช่ไหม เธอ
สนับสนุนโดย
ผมดูแลตัวเองอยู่เสมอ ผมเลือกเซนทรัมผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ไม่ต้องขออนุญาตแล้วตอนเนี้ยจัดหนักเลยค่ะ
ฟ้าดาว ฟ้าที่ไม่มีดาว มันก็น่าสนใจดีนะ
แกรู้ไหมว่าพวกฉันคิดถึงแกมากแค่ไหน
ฉันก็คิดถึงพวกแกเหมือนกันนั่นแหละ ถ้าเธอไม่ทำ เธอก็ไม่ใช่คนของบ้านเปรมจิต
ว่าแต่เมาส์เพลินเลยชมพู่เมื่อกี้มีคนมาหา
ใครเหรอ ไม่น่ากินเยอะเลยอ่ะ อิ่มมากเลย ฝากด้วยนะ ขอบใจมากเลยนะจ๊ะฟ้า จ้ะ ไปเถอะ
เพื่อนใหม่แกเนี่ย ดูนิสัยดีทั้งนั้นเลยเนาะ ฉันนัดเจอชมพู่เย็นนี้ สถานที่ตามนี้เลย ถ้ายังเห็นว่าชมพู่เป็นเพื่อนอยู่ ก็ไปหน่อยเถอะ
ชมพู่เป็นเพื่อนฉันแน่ แต่กับบางคน ฉันไม่แน่ใจ
เจอกัน5 โมงที่หน้าบ้านนะ
นี่เป็นเอกสารสำหรับ
แกรู้จักชมพู่นานหรือยัง
ลองอ่านดูก่อน ถ้ามีอะไรสงสัยก็ถามฉันมา
ก็ฉันถามแกอยู่นี่ไง แกกับเขาเป็นอะไรกัน
แล้วมันเรื่องอะไรของแก
ชมพู่เป็นคนของฉัน
แล้ว
แกไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับเขา
นี่แกเป็นเจ้านายเขานะ ไม่ใช่เจ้าของ เอ๊ะ หรือว่าแกไม่ได้คิดกับเขาแค่ในฐานะเจ้านาย
งั้นเดี๋ยวฉันกลับมาใหม่นะ
ไม่ต้อง คุณชัดชนกำลังจะกลับพอดี ส่วนเอกสารเนี่ย ผมจะอ่านและจะ feedback กลับไปให้แล้วกัน คงจะไม่มีปัญหาอะไรหรอก ถ้าคุณทำตามเงื่อนไขผมชี้แจงให้มาสักครู่นี้
แล้วเจอกันนะครับ
ว่าไง ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรอะไร
โอ้ยเจ๊
ตกใจอะไรยะหล่อน
โอ้ยก็ตกใจเจ๊นะสิ
ทำไม หน้าฉัน ฟิลเลอร์ย้อยเหรอฉันบอกหมอแล้วบอกให้เติมไม่เติมหมอบอกไม่ต้องมันยังแน่นอยู่เห็นไหมเรา
โอ๊ยฉันไม่ได้ตกใจหน้าฟิลเลอร์เจ๊หรอก ฉันเหมือนเห็นใครบางคนน่ะ
ใคร
ช่างมันเถอะช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
อ่ะนางนี่ เมากรูต้าอยู่หรือเปล่ายะหล่อนฮะ เออเด็กได้เห็นน้องดาวไหม
น้องดาวแหม เอ็นดูมันจังเลยนะเจ๊
ก็ต้องเอ็นดูสิเขาไม่ใช่นางดาวกะโหลกกะลามาม่าปากกระป๋องแล้วเขาเป็นน้องดาวและตอนนี้นะเจ๊เปรมจิตเรียกพบตัวด่วนถ้าทางจะมีข่าวสำคัญ เจอน้องดาวบอกด้วยนะด่วน น้องดาวน้องดาวน้องดาว
คบกับชัดชนอยู่เหรอ
ทำไมถามแบบนั้นน่ะ
ก็เห็นกอดกันกลมขนาดนั้นเนี่ย ใจฉันคิดยังไง
นายก็คิดได้แค่นี้เนาะ เฮ้ยนี่ไอ้นี่ไอ้จะทำอะไรเนี่ยไปเดี๋ยวนี้นะไป
ทำแบบที่ฉันมันทำไงเผื่อฉันได้รู้คำตอบว่ามันกอดเธอทำไม
นี่ไม่นะนี่ไหนพูดไป
นี่ เมื่อกี้ยืนนี่มันกอดอยู่เลยนี่ ทำไมฉันไม่กอดเธอบ้างไม่ได้ฮะ ฮะ ไม่
ฉันจะให้ใครกอดมันก็เรื่องของฉัน
แต่ห้ามเป็นมัน
ทำไม
เพราะฉันสั่งไง ฉันสั่งเธอเลยนะห้ามยุ่งกับมันเด็ดขาด ไม่งั้นเธอโดนไล่ออก แล้วก็ถูกหักเงินเดือน ฉะนั้นจงทำตามคำสั่งของฉันซะ
ก็ได้
ดี แค่นี้
แต่ฉันจะทำตามคำสั่งก็เฉพาะเวลางานเท่านั้น แต่นอกเวลางานเมื่อไหร่ ฉันจะทำอะไรก็เรื่องของฉัน
นี่ แบบเนี้ยฉันว่าใช้ได้ เหลือแต่เดินแต่ต้องระวังตอนเดินนิดนึง
มีอะไรเหรอคะเจ๊
ดาวมาแล้วเหรอลูก ลุกไปก่อนไปนู่นไปนั่งนู่นไป
ค่ะ
มานี่ มาดูนี่ นี่เลย มีคนเอารูปดาวที่ลงปก The Beauty เนี่ยนะไปลงกระทู้ อุ้ยคนมาคอมเมนต์เพียบเลยดีๆทั้งนั้นเลย
จริงเหรอคะอยากเห็นจังเลยค่ะ
ดีทั้งนั้น
คนเขาเดากันไปใหญ่เลย ว่าดาวน่ะเป็นใคร
ถ้าเขารู้ว่าเป็นเด็กบ้านนอกหนีเข้ากรุงเทพวงคงแตกเลยนะคะ
แล้วคนอื่นมันจะไปรู้ได้ยังไง ถ้าไม่มีใครสารแหน่ไปพูด คลื่นลูกใหม่กำลังมาแรง อย่ามาชักใบให้เรือเสีย ไม่เช่นนั้น ฉันจะลากอีเรือเก่าๆผุๆให้มันจมลงหายไปให้หมดเลย ส่วนเรื่องโปรไฟล์ของดาวนะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ เจ๊โทรหาคุณชัดให้มาถ่ายรูปให้ดาว รับรองว่าได้เปิดตัวกระทู้ใหม่ดังอลังการแน่นอน
ขอบคุณมากๆนะคะเจ๊
ก็น่ารักอย่างนี้นะสิ นี่มาดูกันต่อดีกว่าเขาลงเพียบเลยนะนี่คนนี้เน้นยาวเลยนี่คนนี้ยาว
ค่ะ ไหนคะไหนคะ เยอะมากกว่าที่คิดอีกนะคะเนี่ย
เยอะมาก
อ่ะ มีโทรศัพท์ถึงเธอแน่
ขอบใจจ้ะ ฮัลโหลแม่ แม่เหรอจ๊ะสบายดีไหม
มึงไม่ต้องมากระแดะทำดีใจเลย ไหนอะลงหนังสือบิวตี้อะไรของมึงเนี่ย กูเห็นมีแต่อีดาวทั้งเล่มเลย มึงรู้ไหมว่ากูไปป่าวประกาศคนในตลาดอะ เขาหาว่ากูเนี่ยโกหกมโนไปเอง ก็สรรเสริญกันแต่อีดาว ถ้ามึงไม่มีปัญญาทำแบบอีดาวอะ ก็ไม่ต้องกระแดะมาตอแหลกู
แม่ ฟ้าได้ลงปกหนังสือจริงๆนะแม่ แต่แค่ไม่ได้ลงแบบดาวเขาก็เท่านั้นเองอะ คนที่อยู่ข้างหลังไงแม่นั่นน่ะฟ้าเอง ฟ้าไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้แม่อับอายนะ ฟ้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้
หุบปากไปเลยอีฟ้า ยังไงมึงก็อยู่ใต้เงาตีนของอีดาวทั้งชาติอยู่ดีแหละ มึงไม่ต้องโทรหากูอีกนะ
แม่ แม่ แม่อย่าเพิ่งวางแม่ แม่
ไอ้ ดาวอีชั่ว
คือหนูเจอผู้ชายค่ะ
คุณชัดน่ะเหรอ
ไม่ใช่คุณชัดค่ะเจ๊
ไม่ใช่คุณชัดแล้วใครแล้ว
เซอร์ไพรส์